สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหามาอีกแล้วครับ วันนี้ได้ยินข่าวคราวมานะครับว่าเราจะสามารถมีรายจ่ายสำหรับค่าลดหย่อนสำหรับบุคคลธรรมดาได้ในปี หกแปด
ค่ะ
โดยเริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยนะเพื่อเป็นค่าลดหย่อนได้ในวันที่ สิบหก มกราคม หกแปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ตอนนี้ work มาก อ่ะเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันจะลดหย่อนได้กี่บาท
อ๋อโครงการนี้นะคะสามารถลดหย่อนได้ทั้งหมดนะคะ ห้าหมื่น บาทโดยแบ่งออกเป็น
อืม
สามหมื่น บาทแรกสำหรับการซื้อสินค้าหรือบริการทั่วไปนะคะ
อืม
ส่วนอีก สองหมื่น หลังค่ะ ต้องนำไปซื้อกับผู้ประกอบการที่เป็น โอท็อป หรือวิสาหกิจชุมชนหรือเพื่อสังคมเท่านั้นค่ะ
ครับดังนั้นการที่เราจะไปจ่ายเงินให้กับสองกลุ่มนี้เนี่ยอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
เราจะต้องไปพิจารณายังไงบ้างเพื่อให้เราได้มีสิทธิ์ลดหย่อน
ค่ะ ขอแบ่งกลุ่มนะคะออกเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะ กลุ่มแรกก็คือบุคคลทั่วไปค่ะ ที่จะนำบิลใบเสร็จต่างๆ หรือใบกำกับภาษีเนี่ยมาลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลของตัวเอง ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา ต้องไปซื้อสินค้าหรือบริการกับผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม และเข้าร่วมโครงการนี้เท่านั้นค่ะ
เข้าร่วมโครงการนี้คือ
โครงการ e-tax invoice กับ e-receipt ค่ะ
อ๋อแม้เขาจะอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแต่เขาไม่ได้อยู่ในโครงการนี้ก็คือ e-tax เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์เอาใบเสร็จหรือเอาใบกำกับนั้นมาลดหย่อนได้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อของเราต้องถามก่อนนะคะว่าผู้ประกอบการร้านค้านั้นเนี่ยสามารถออก
อ๋อ
e-tax invoice หรือ e-receipt ได้ไหม
แล้ว e-tax invoice by email ก็อยู่ตรงนี้ด้วยป่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ คือ e-tax invoice by email นะคะ เป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ค่ะ จะออก e-tax invoice by email ค่ะ
ก็แปลว่าเราจ่ายเงินให้กับผู้ประกอบการที่ออก e-tax invoice by email ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค
นะคะ กลุ่มที่สองนะคะคือเป็นกลุ่มผู้ประกอบการค่ะ ถ้าผู้ประกอบการคนไหนนะคะ อยากที่จะมีลูกค้าเยอะๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอยในช่วงต้นปี
อืม
หกแปด วันนี้ค่ะ ให้ผู้ประกอบการนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการ e-tax invoice หรือ e-receipt ได้เลย ทั้งผู้ประกอบการที่เป็น
อืม
เอส เอ็ม อี กับผู้ประกอบการที่ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี นะคะ เอส เอ็ม อี หมายความว่ารายได้ต่ำกว่า สามสิบ ล้าน ถ้าหลุด สามสิบ ล้าน แปลว่าไม่ใช่ เอส เอ็ม อี ค่ะสามารถเข้าร่วมได้เลยง่ายๆ
ครับ
ไม่ถูกตรวจสอบย้อนหลังนะคะ
<laughs>
<laughs> หลายๆคนไม่กล้าเข้าร่วมโครงการเสียโอกาสการทำมาหากินทางธุรกิจนะคะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นจะมีประชาชนจำนวนมากเลย ที่อยากจะเอาบิลใบกำกับภาษีคือ e-tax invoice หรือบิลใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีสามารถเข้าร่วมได้เลย ไม่ต้องกลัวการตรวจสอบย้อนหลังค่ะ
โอเคดังนั้นก็เป็นข้อดีของผู้ประกอบการนะครับอยากมีการขายสินค้าจำนวนมากนะครับก็เป็นช่วงนี้เลยครับช่วงต้นปีหกแปดนะครับแต่ว่าคุณต้องรีบไปเข้าโครงการกับทางภาครัฐก่อนนะครับมีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์เจี๊ยบถ้าเกิดผมอยากไปจ่ายเงินซื้อหนังสือตำราเรียนนะแต่ว่าสถานที่ผู้ให้บริการหรือขายสินค้าให้กับผมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะว่าพวกหนังสือตำราเรียนมาได้รับยกเว้นน่ะแล้วอย่างนี้ผมจะไปจ่ายเงินให้กับเขาผมจะเอามาลดหย่อนได้ไหม
อ๋ ค่ะอาจารย์คือผู้ประกอบการนะคะที่ขายสินค้าที่ได้รับยกเว้นแวตนะคะคุณสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เลยนะคะเราจะเรียกว่า e-receipt คือเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ค่ะอาจารย์มานพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปซื้อหนังสือกับร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการและออก e-receipt ได้คือออก e-tax ไม่ได้นะเพราะว่าหนังสือได้รับสิทธิ์ยกเว้นแวตก็สามารถนำ
อ่า
e-receipt หรือใบเสร็จรับเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้มาใช้ลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะ
โอเคดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบก็จะบอกสองประเด็นใช่ไหมผู้ที่ใช้สิทธิ์ก็จะต้องเลือกผู้ประกอบการที่อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับลดหย่อน
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการก็ควรจะต้องเข้าไปเพื่อให้คุณมียอดขายเยอะ
ใช่ค่ะแนะนำให้เข้าไม่ต้องกลัวนะคะ